คือเราต้องมองว่าถ้าเทียบกับเมื่อ high สองครั้งแรกในปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กับในปี สองพันสิบเอ็ด สองอันมันต่างกัน
ค่ะ
ตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยมันจะมีความเหมือนและความต่าง ความเหมือนก็คือในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าเนี่ยทองขึ้นเพราะว่าดอลลาร์เสียเสถียรภาพ
อืม
เขาเริ่มไม่ผูกดอลลาร์กับทอง ก็ทำให้คนเริ่มมีความเอ่อไม่มั่นใจก็ liquidate ดอลลาร์เหมือนนะปัจจุบันเลยความเหมือนมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
คือ liquidate แต่ด้วยตอนนั้นกับตอนนี้ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตมันมันสามารถ tracking ได้ค่อนข้างง่าย เมื่อก่อนเนี่ยรู้ว่ามีการ
อืม
de-dollarize
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ออกมาเป็น volume ที่เห็นเป็นเรื่องใหญ่โต แล้วก็พอหลังจากมัน cover ได้มันก็ลงในปีนั้น ปีที่สองก็คือตอนที่เออมันมีวิกฤตซับไพรม์ตอนนั้นก็ก็พอหลังจากที่มัน
อืม
high ปุ๊บ แล้วมันไม่มีอะไรที่มาต่อ มันไม่ได้มีอย่างณปัจจุบันปีนี้เลยเนี่ย ถึงจะมีการย่อ แต่เราเชื่อว่าไปต่อเพราะว่าเสถียรภาพของ ยู เอส ดอลลาร์มันไม่ได้เลย
อืม
กระแส de-dollarization มันมาค่อนข้างแรง
ค่ะ
กระแสการเข้าซื้อทองของกลุ่มเอ่อเอ่อ fund ใหญ่ก็เข้ามาเห็นได้เลยว่า อี ที เอฟ ปีนี้หลายปีที่ผ่านมาเป็นเน็ตขาย แต่ปีนี้เป็นเน็ตซื้อ
อืม
ทำให้เอ่อ เอส พี ดี อาร์ ตอนนี้เน็ตอยู่ประมาณสัก พันสามร้อย กว่าตัน
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ
อันนี้สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยไหมคะ เอส พี ดี อาร์
เออน่าจะน่าจะใกล้ๆสูงสุดค่ะใกล้ๆสูงสุด
ค่ะ
คือเทียบตัวเลขก่อนดูก่อนหน้านี้มันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็มี สาม ตัวนี้แล้วแล้วมีอะไรอีก กระแสเอ่อ geopolitical ที่เข้ามาก
อืม
ระแสเอ่อทรัมป์ที่มีไอ้เอ่อภาษีที่มีการภาษีต่างตอบแทนเนี่ยที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ
สามสี่ ตัวนี้เป็นตัวปัจจัยที่กำลังมา
อืม
แล้วก็ยังไม่จบ
ต่อไปถึงปีหน้า
ปีหน้าก็ยังมีต่ออีก
อ๋อ
บวกกับนโยบายทางด้านการเงินของทรัมป์
ค่ะ
ซึ่งนโยบายทางด้านการเงินของของเฟดโดยที่ทรัมป์พยายามที่จะ interfere
อืม
พยายามที่จะปลดเจ้าหน้าที่เฟดออกบางคนเพื่อที่จะเอาคนของตัวเองเข้ามา แต่สุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าปีหน้าประมาณมกรามั้งจะมีการการพิพากษาของศาลฎีกาใหญ่ว่า
อืม
สิ่งที่ทำทำเนี่ยได้ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าได้ปีหน้าจะมี challenge มากขึ้น เพราะว่าถ้าได้แปลว่าทรัมป์สามารถ
อืม
interfere ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็กอบกับประธานเฟดในเดือนพฤษภากำลังจะหมดวาระ
อืม
เพราะฉะนั้นคนใหม่ที่เป็นแคนดิเดตใหม่เข้ามาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นเท่าได้เท่าที่มีเสียงค่อนข้างมากว่ามีโอกาสที่จะได้ ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตของทรัมป์เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเองอันนี้เป็น challenge ของทอง ว่าถ้ามีกระแสนี้เข้ามาทองยังมีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรามองตามปัจจัยทางเทคนิค มันจบ wave สี่
เว็บสี่คือ
กำลังขึ้น wave ห้า
เว็บสี่คืออะไรครับพี่ดา
หมายถึงว่า Elliott Wave ซึ่งโดยปกติ Elliott Wave เนี่ย wave สามจะ high สุด wave สี่จะย่อ เราก็มองว่าไม่นุไม่แน่ใจ
อ๋อ
wave สี่จะจบไม่จบ
ค่ะ
ถ้าไม่สามารถผ่าน high เดิม แล้วย่อใหม่ แสดงว่ายังไม่จบ อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามันสามารถ
อืม
break out ขึ้นไปได้ challenging คือเรามีโอกาสได้เห็น สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย น่าจะ cap อยู่แถวนั้น แต่ถ้ามีอย่างอื่นๆเข้ามาผสมปนเปมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างไกล
อืม อืม มันมีสองอย่างนะ Technical กับปัจจัยพื้นฐาน ใช่ไหมพี่ดาคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ แต่อย่าง
ใช่ค่ะ
Technical เนี่ย มีโอกาสไหมพี่ที่มันจะจบเวฟสี่ แล้วก็คือจบก็คือตัวย่อเนี่ย แล้วกำลังจะขึ้นต่อ
ไปต่อเลยมีโอกาสมีโอกาสทั้งสองอย่างเราเอา
เป็นไปได้ไหมคะ ค่ะ
indicator หลักคือที่ high เดิม
อืม
เบรกไม่เบรก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปถึงสิ้นปีเราเหลือเวลาอีกประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆเราดูว่าปัจจัยในช่วงใกล้ๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะมากดดันหรือผลักดัน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่สามารถ break high เดิมได้ เราให้กรอบเป็น sideway เลย
อื
ข้างล่างเนี่ย low สุดก็อยู่ประมาณสักรอบที่แล้วอยู่พันเอ่อสี่พันสามเอ่อสี่พันสองสี่พันกับแปดสิบ
ม ค่ะ
สี่พันกับแปดสิบเป็นรับใหญ่
โอ้โฮใกล้หลุด สี่พัน เลยนะ
ค่ะสี่พันแปดสิบแล้วที่มันเบรกแต่สังเกตว่ารอบมีรอบต้นมกธันวาที่ขึ้นมาทีเดียวสองร้อยเหรียญ
ค่ะ
เราก็ week ที่สองขึ้นมาอีกร้อยเหรียญมันถึงได้ยืนอยู่ระดับ สี่พันสามร้อย กว่านะปัจจุบัน แต่ถ้าย่ออีกก็คือถือตรงนั้นเป็นรับใหญ่
อืม อืม
ถ้าในจากปัจจุบันไปจนถึงสิ้นปี
ค่ะ
ไม่สามารถ break high เดิม เรามองเป็น sideway แต่มันจะมีกราฟหนึ่งที่ที่ทางเรามีเตรียมไว้นะคะจะเห็นเป็นชายธง
อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงกราฟนั้นเนี่ยมันจะมันจะดูได้เลยว่าถ้าเบรกชายธงมันจะมีทิศทางที่ชัดขึ้นว่าจะไปทางแนวขาขึ้นหรือขาลงค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ภายในปีนี้พี่ดาบอกแล้วว่า ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานกระทบแรงๆเนี่ย มีโอกาส แต่ว่าด้านเทคนิคต้องดูก่อน ถ้าไม่เบรก สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ อันนั้นน่ะจะเป็น Sideway ยาวไปเลยใช่ไหมปีหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรารออะไรอยู่คะพี่ พี่ดาปีเนี้ย
ตัวเลขการจ้างงานใน week นี้ ซี พี ไอ ใน week นี้ ซึ่งเป็นปัจจัยหลัก
ค่ะ
แล้วก็ Non Farm รู้สึกจะเป็น week หน้า สองอันนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่ต้องมอนิเตอร์
อืม
ถ้าไม่ไม่ต่ำเกินคาดมาก มันก็สามารถ
ค่ะ
drive หรือสามารถ push ให้ทองคำ break out ขึ้นไปได้ แต่ตัวเลขนี้มันเกิดก่อน ยี่สิบห้า ใดๆก็แล้วแต่เราเชื่อว่าหลัง ยี่สิบห้า flow มันจะเริ่มทยอยหายไป เพราะว่า fund ใหญ่ๆ โบรกใหญ่ๆ เขาก็จะปิดแบงก์เบิงก็ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ก็จะลาพักร้อนกันหลังคริสต์มาสเพราะนั้น
อืม
flow หลังคริสต์มาสอาจจะจะ low ลง
อ๋อ ก็จะไม่มีอะไรแบบ
ไม่
เอ่อเขาเรียกว่าแบบว่าทำให้เราตกใจเซอร์ไพรส์ไม่มีนะพี่
มันมีสองอย่าง มันมีสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งคือหลังปิดยี่สิบห้า
ค่ะ
ไม่มี flow เพราะฉะนั้นตลาดจะบางมาก
อืม อืม
ถ้ามีคนมาได้ มันจะขึ้นแรงลงแรง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีมันก็จะเรียบเรียบไปจนถึงสิ้นปี เพราะฉะนั้นเราตีไว้เลยที่ สี่พัน ต้นๆ ไปจนถึง สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า เป็น sideway จนถึงสิ้นปีค่ะ
อ๋อ